เอาฮะมีแดดมา ออกมาบ้างนะครับนี่ครับ ก็ออกมาเต็มท่อเหมือนเดิมครับไม่ต้องล่อน้ำด้วยครับ พอมีแดดมาเติมนี่ มาเลยครับ เต็มลำแบบสวยๆครับนี่ครับ ไปดูแผงเนี่ยครับมีแดด มานะครับสังเกตที่พื้นนะครับที่เงา มีแดดออกมา นิดนึงนะครับ เนี่ยจากที่มันมีน้ำอยู่ในท่อแล้วครับ จะไปเจาะวาล์วมันนะครับเจาะวาล์วนี่มันไหลกลับหมดครับกว่าจะเริ่มใหม่เนี่ยปั๊มก็ทำงานหนักเสียเวลาด้วยครับ พอแดดอ่อนปุ๊บมันไหลกลับหมดอย่างเงี้ยไม่ดีครับ ถ้ามันมีน้ำค้างอยู่ในท่อเนี่ย คือมันพร้อมที่จะ ส่งออกมาอยู่แล้วครับพอมีแดดมาเติม ไฟขึ้นมันก็ ออกมาได้เลยครับ นะครับเต็มท่อเองเลย มาอย่างนี้ครับ เป็นชุดประหยัดแต่ประสิทธิภาพไม่ประหยัดนะครับประสิทธิภาพนี่ เรียกว่าเต็มที่ ก็อย่างที่อธิบายไปนะครับ ถ้าต้องการให้ทำงานเร็ว เลิกงานช้า ก็ต้องเป็น4แผงนะครับ เต็มประสิทธิภาพของปั๊มเลยนะครับเรียก4แผงเต็มที่ ก็คือ ไม่เกิน190 โวลต์นะครับทำไงก็ได้ อาจจะ5-6แผงอะไรก็ว่าไปก็ได้เหมือนกันครับแต่อย่าให้โวลต์เกินแค่นั้นเอง บังคับให้โวลต์อยู่ สมมติว่า5แผงนะครับมัน200กว่าโวลต์ ถามว่าได้ไหมสำหรับปั๊ม1แรง ที่พิกัดบอกว่าอย่าเกิน190มันก็ได้นะครับเวลาเปิดปั๊มปุ๊บ โวลต์ที่หายไปมันจะหายไปประมาณ20โวลต์นะครับเวลาต่อโหลดก็ได้เหมือนกัน แต่มันก็เสี่ยงเวลาโวลต์มันแดดพีคๆโวลต์เกิน190มันก็ จะทำให้ กล่องเสียหายได้นะครับ แต่ก็ต้องมีเบรกเกอร์ คุมไว้นะครับเบรกเกอร์ว่าถ้าเกิดโวลต์เกิน190ให้ตัด อย่างเงี้ยครับให้มันทิปนะครับเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ เห็นน้ำอย่างนี้เลยครับเนี่ยอยู่ยาวๆไม่มีการตัดต่อนะครับ ดูเป็นนาทีเลยนะครับ ต่อเนื่องให้เห็นการทำงานจริงๆสภาพการทำงานจริงๆครับ ว่าเวลาแดดมา แดดอ่อนเป็นยังไง นะครับแดดมาเติมถึงแม้จะลมนะครับ อันนี้ ปั๊มไม่ได้ทำงานด้วยลมนะครับทำงานด้วยแดดนะ ต่อให้มีลมหรือฝนตกนะครับ ขอให้มีแสงมีแดดนะครับพร้อมที่จะผลิตไฟ ได้อย่างนี้เลยครับ โอเคสวัสดีครับ